สองสอง
วันนี้จิมชวนมาทำขนมจีนกันนะคะ นี่เลยค่ะ เราได้ขนมจีนไม้กระจาดใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นน้ำยาแบบง่ายๆนะคะ น้ำยาปลากระป๋องค่ะนี่ค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรแบบไหนก็ได้นะคะ ใส่เยอะได้ตามชอบเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ หลักๆก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีผักเคียงเนาะ ตะไคร้ทุบพอแตกนะคะ มีเลือดไก่ อันนี้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ไม่ซีเรียสนะคะ จิมชอบกินก็เลยเอามาใส่ด้วย มีใบมะกรูดเนาะ แล้วก็ซุปก้อนสักก้อนหนึ่งค่ะ เป็นซุปไก่หรือว่าซุปหมูก็ได้นะคะ ปลากระป๋อง อันนี้คือหอมแดงนะคะ ใช้หอมแขกหรือว่าหอมไทยก็ได้ กระเทียมทุบนะคะ ต้นหอมซอย แล้วก็พริกแห้งนะคะ กระชายทุบพอแตกๆแบบนี้นะคะ ให้มีกลิ่นหอม แล้วก็เครื่องปรุงรสปกติเลยค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้านะคะ มีพริกป่นเอาไว้เพิ่มความเผ็ดเนาะ แล้วก็พริกทอดเอาไว้กินกับขนมจีนอ่ะอันนี้คือปรับได้ตามชอบประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดก่อน นี่ น้ำจิ้มใส่ไปประมาณ สองลิตรนะคะ สูตรนี้ไม่ไทยไม่ตายตัวนะ ทุกคนสามารถเอาไปปรับแล้วก็ทำเพิ่มได้เลยค่ะ อ่ะ ใส่ซุปก้อนลงไปก่อนนะคะ หนึ่งก้อนค่ะ เพิ่มความนัวเนาะ หรือจะใส่เป็นผงชูรสแทนก็ได้นะ ตามชอบ แล้วก็ใส่พวกสมุนไพรต่างๆลงไปเลยนะคะ กระชงกระชาย ตะไคร้ หอมแดงค่ะ มีเท่าไหร่ใส่ลงไปให้หมดเลย อ่า พริกนะคะ ตะไคร้ทุบ ยกเว้นต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดยังไม่ต้องใส่นะคะ รอก่อน ระหว่างนี้เราก็ต้ม ต้มสมุนไพรให้เดือดก่อน แล้วก็มาเปิดปลากระป๋องรอนะคะ อันนี้คือเอามาเผื่อเนาะ ไม่รู้ว่าจะใส่เท่าไหร่ดี เดี๋ยวลองใส่ไปชิมไปนะคะ คือแบบที่บ้านกินหลายคนเนาะ ก็จะเน้นเยอะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่กาแฟจิม <laughs> เอามาวางไว้เฉยๆ หาช้อนก่อน เอาหางช้อนเปิดนะคะ แล้วก็ดึงขึ้น ปกติถ้าผู้หญิงมีเล็บยาวเนาะ จะดึงขึ้นอย่างนี้มันจะเล็บหักได้เนาะ อันนี้ไม่ค่อยมีเล็บแต่ว่าก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ เล็บมันแบบมันเจ็บเล็บเนาะ ใช้หางช้อนดึงขึ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใช้มือล้วงขึ้นมาข้างหลังแบบนี้ค่ะ ก็ง่ายเหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็นยี่ห้อเดียวกันเนาะ แต่จิมชอบกระป๋องแบนมันจะตัวใหญ่ดีค่ะ
ยี่ห้อ
ได้หมด เดี๋ยวใส่สักสามกระป๋องก่อนนะคะ กระป๋องที่สี่นี่เอามาเผื่อ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อได้เลยนะคะ เนี่ยต้มจนน้ำเดือดแบบนี้เลยค่ะ อ่ะ กลิ่นเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวหากระบงกระบวยก่อน โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะคะ จิมใช้โรซ่านะ หรือใครชอบยี่ห้ออะไรก็หามาใส่ได้เลย เทลงไป นี่ เป็นน้ำยาแบบปลาร้าปลาร้าปลาปลาหน่อยนะคะ ไม่มีกะทินะคะ อืม แล้วก็ตักน้ำมันนะคะ ขึ้นมา เขย่าที่ปลากระป๋องนะคะ <laughs> แม่บ้านเสียดายของนะคะ เสียดายน้ำซอส แล้วก็จะใส่ลงไป เท เป็นเหมือนกันไหม เนี่ย สมัยก่อนนะ แม่จะเอาน้ำปลาใส่ลงไป เวลาเปิดปลากระป๋องกินเนาะ แล้วก็น้ำปลาเขย่าเขย่า แล้วเทใส่ไปในเนื้อปลากระป๋องทีนึง เค็มมาก แล้วก็ป๋องนั้นกินได้ทั้งสามคนพี่น้องเลยค่ะ อุ้ย โศกลงไปเลยมันจะคุย กระป๋องมันกินไม่ได้นะ โอเค มันก็ได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกกระป๋องแล้วกันนะคะ ยังไม่ค่อยนัว เพิ่มอีก ใส่น้ำเยอะไปหน่อย เหมือนเดิมค่ะ เขย่าเขย่าระวังร้อนนะคะ มันเป็นน้ำร้อนเนาะ ปึ๊บ โอเค ทีนี้เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ เป็นน้ำปลาร้าขวดนี่ค่ะ เดี๋ยวนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกนะ ค่อนข้างสะดวกค่ะ เนี่ย ใส่ไปนิดนึงก่อน น้ำปลายังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวค่อยชิมเอา แล้วก็คนคนคนนะคะ ใส่เลือดลงไป เลือดเนี่ยอย่างที่บอกนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าสูตรจริงๆเขาก็จะไม่ใส่กันเนาะ อันนี้คือจิมชอบส่วนตัวเนาะ อยากให้มีอะไรแบบกินบ้าง นอกจากปลากระป๋องแล้วนะคะ คือปลากระป๋องจิมก็ไม่ได้บดนะคะ เป็นแบบตัวๆแบบนี้เลย ให้ตักกินได้เลย หรือใครอยากบี้บี้ปลากระป๋องก็ได้นะ ได้หมด ใส่ลงไป โอ๊ย ระวังกระเด็นเนี่ย โอเค ทีนี้ปิดฝาต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็ค่อยชิมรสชาติอีกทีนึง ง่ายไหมล่ะ พอเดือดแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ฉีกฉีกขยำขยำนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย เพิ่มกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็คนๆนิดหน่อย ชิมรสชาติเอาเนาะ ใครชอบเค็มชอบเผ็ดก็เติมตอนนี้ได้เลย อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้วอะ เดี๋ยวขอเติมความเข้มข้นนิดนึงนะคะ ปลาร้านิดนึง แล้วก็น้ำปลาอีกหน่อยนึง เพราะว่าไม่กินกับขนมจีนเนาะ มันต้องรสจัดนิดนึง เดี๋ยวเวลาเราซาวขนมจีนเนี่ยมันจะจืด เนี่ย คนอะ ง่ายไหม ใครก็ทำได้เนาะ ดูสีดูดีอยู่นะ เห็นไหม พอใส่เลือดเข้าไปแล้วก็ดูมีของกินขึ้นเยอะเลย อืม โอเค แซ่บ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ต้นหอมซอยลงไป เพิ่มสีสัน คนนิดนึง ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามากินขนมจีนกันนะคะ ก็จับขนมจีนใส่ถ้วยแบบนี้เลย ตักน้ำยานะคะ น้ำยาปลากระป๋องของเราราดลงไป เนี่ย คนๆสักหน่อยหนึ่ง นี่ โอ้โห เยอะแยะ อืม เลือดนะคะ แล้วก็ปลากระป๋อง ฉ่ำๆ แล้วก็ชอบน้ำเยอะๆ นองๆ แบบนี้นะคะ โห น่ากินนะเนี่ย หน้าตาดูดี <laughs> เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผักตามชอบเนาะ ผัก ถั่วฝักยาวซอย ใบ อะไรเนี่ย กะหล่ำปลี ใส่ลงไป พริกทอด ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปนะคะ เอาสักสองเม็ดเนาะ อ่ะ สองเม็ด พริกป่น ไม่เอาค่ะ พอแล้ว <laughs> กินเลย อืม มันจะอารมณ์เหมือนน้ำยาป่าๆแบบใสๆนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันไม่ได้ข้นมากนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินอะไรแบบนี้ค่ะ สดน้ำ เนื้อปลากระป๋องสับ สับไปสักหน่อยหนึ่ง นี่ อืม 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 แซ่บดีค่ะ รสชาติไม่ได้แบบว่าเผ็ดจัดจ้านมากนะคะ กำลังดี มีความหอมปลาร้า หอมปลากระป๋อง แล้วก็ออกแนวป่าๆใสๆ ไม่ได้แบบเข้มข้นมากนะคะ ไม่รสจัดมาก ดีค่ะ อร่อย ทำง่ายด้วย ที่สำคัญคือมันง่าย ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะคะ ใส่ใส่ใส่ลงไปต้มแป๊บเดียวกินได้เลย อืม อืม ชิมปลากระป๋องบ้าง อืม ดี เลือดเลือดเลือด อืม อันนี้เลือดดีมากเลยอ่ะ มันนุ่มมันเด้งเนาะ อืม อืม ร้อน ข้อดีของการทำน้ำยาปลากระป๋องนะคะ ก็คือมันง่ายนะคะ จริงๆแล้วมันคล้ายกับน้ำยาปลาที่เป็นแบบป่าๆนะ แต่ว่าน้ำยาปลาเนี่ยเราต้องเอาปลามาต้มกับเครื่องแกงใช่ไหมคะ แล้วก็แกะเนื้อปลาแล้วก็ตำเครื่องแกงให้ละเอียด แล้วก็เอามาต้ม เราจะได้น้ำยากะทิน้ำ เอ้ย เราจะได้น้ำยาปลาป่าแบบนัวๆข้นๆนะคะ แบบกินง่าย แต่น้ำยาปลากระป๋องเนี่ยข้อดีของมันก็คือง่ายสะดวก เราใช้ปลากระป๋องแทนเนื้อปลานะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องก้าง แล้วก็เครื่องแกงเราไม่ได้ตำเนาะ เราใช้วิธีการต้มเอา ก็เลยทำให้ง่ายขึ้นเป็นสองเท่าเลย ใครชอบสะดวกแบบนี้อยากลองกินน้ำยาปลากระป๋องแบบนี้ลองทำได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ที่สำคัญลองทำดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ